สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเต็นท์รถศิริพรธุรกิจยนต์สาขากรุงเทพนะคะ วันนี้เรามีรถและโปรโมชั่นมานำเสนอ เป็นรุ่นไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาดูคันนี้เลยนะคะ เป็น Isuzu นะคะ ตัว 1.9 ปี 2017 นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ลูกค้าถามหากันมาเยอะเลยนะคะ ไฟข้างหน้าก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟตัดหมอกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในกันนะคะว่าสวยแค่ไหนเนาะ นี่เลยนะคะ คันนี้ก็จะเป็นแบบ smart cab นะคะ เปิด cab ได้เนาะ ข้างในกว้างมากนะคะ เป็นสีดำ รถเราใหม่มากๆเลยนะคะ ลูกค้าใครได้ไปคือคุ้มมากเลยนะคะ เหมือนออกรถใหม่เลยนะคะ นี่จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายๆ ผู้หญิงก็ขับได้นะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ สวยงาม ก็ประมาณนี้นะคะ สีบรอนซ์เงิน ร้านของเรามีรถให้เลือกหลายคันหลายสีเลยนะคะ ใครที่ชอบรุ่นไหนก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นออกรถนะคะ ตอนนี้เรามีโปรออกรถ 1,000 บาทนะคะ ลูกค้ารับรถได้เลยถึงบ้านเลยนะคะ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัดส่งรถให้ถึงที่เลยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์โทร 0915454888 นะคะ หรือว่าทักแชทเพจมาก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคันหน้าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ ฝากติดตามเพจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ